สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เสียงเจ้าเจ้าจากแม่อีสานใต้คนอำเภอโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้มาส่งคุณผู้ชายขึ้นรถค่ะ คุณผู้ชายจะออกเที่ยวแล้วนะคะ ปล่อยให้เจ้าอยู่บ้านคนเดียวนะคะ Ska du nu? Puss, trevlig resa älskling. Kör försiktigt med. Hur många dagar ska vara? Kom hem på söndag. Okej, trevlig resa. Hej då. บายบายคุณผู้ชายแล้วนะคะ แฟนจะออกเที่ยวค่ะ เลาะเที่ยวไป พักผ่อนหย่อนใจตามป่าตามเขานะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บอกว่าจะไปอาทิตย์หนึ่งค่ะ กลับบ้านวันอาทิตย์ หน้านะคะ แฟนออกไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ ก็เลยไม่ห่วงเท่าไหร่นะคะ ถ้าแกไปคนเดียวเราก็เป็นห่วงมากหน่อยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ วันนี้บอกว่าช่วงบ่ายอากาศจะดีนะคะ โชคดีค่ะ ขับรถปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุกนะคะ ไปแล้วค่ะ แฟนออกเที่ยวแล้วค่ะ Trevlig resa älskling บรรยากาศวันนี้นะคะ รอบๆบ้านนะคะ ลมหนาวเหมือนเดิมค่ะ แดดยังไม่ออกนะคะ แต่ช่วงบ่าย ว่าแดดจะออกนะคะ เขาว่าจะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ 17 องศานะคะ ก็มารอลุ้นกันต่อไปค่ะ แดดเริ่มมาแล้วค่ะ โอ้ธงชาติ Sweden บ้านคุณหมอนะคะปลิวสวายตามแรงลมค่ะ แดดเริ่มออกแล้วค่ะ เห็นแดด ออกดีใจยิ่งกว่าได้ทองอีกนะคะ อยู่ Sweden เมื่อไหร่ที่ อากาศ ดีแล้วก็ แดดออกแรงๆมากๆนะคะ ถือว่า ดีใจเหมือนได้แก้วเลย <laughs> ได้ ลมแรงเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ ส่งแฟนขึ้นรถเรียบร้อย เขาออกเที่ยวเรียบร้อยแล้วเราก็อยู่บ้านเฝ้าบ้านต่อไปนะคะ แต่อีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะได้พักจากงานแล้วค่ะ พักร้อนแล้วก็จะ ได้ออกเที่ยวกับแฟนแล้วค่ะ ท้องฟ้าเริ่มแจ่มใสแล้วนะคะ บ่ายๆน่าจะมีแดด แดดน่าจะออกดีเหมือนที่ว่า เขาพยากรณ์อากาศไว้นะคะ เข้าบ้านดีกว่าค่ะ ลมหนาวนะคะ ไว้มาพบมาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ